ครับครับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับดูแค่เพียงปีพศนะครับและจะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสม มือใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี อี พี สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า สองสองศูนย์ สองสองหนึ่ง สองสองสอง สองสองสาม สองสองสี่นะครับ อี พี เหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังเปิดทำการรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับ นะฮะ สงสัยอย่างไรนะเข้าไปเปิดทวนดูตาม อี พี ที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเราทำการปิดรับซื้อบาง อี พี นะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาเล่นหาและเป็นที่นิยมนะครับ เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ นะ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ มีด้านก้อยสองด้านนะครับมีด้านก้อยสองด้านนะครับ ราคาเล่นหากันนะครับ นะราคาเล่นหากัน นะครับสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยๆ ก็เล่นหากันอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ นะต้องสภาพสวยเลยนะครับ นะ นะถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญดัดแปลงนะครับก็ไม่มีราคานะครับ นะ เดี๋ยวนี้นะครับการดัดแปลงเหรียญนั้นนะครับ นะ กลุ่มมิจฉาชีพนะครับทำการดัดแปลงนะเป็นที่ระบาดมากนะครับตอนนี้นะครับ นะครับเป็นที่ระบาด ออกมาเกลื่อนกลาดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่สิบ นะฮะ เหรียญนี้นะครับ ก็มีลักษณะ ด้านก้อยสองข้างเหมือนกันนะครับ นะมีด้านก้อยสองข้างเหมือนกันนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ นะฮะ นะครับ สำหรับราคาเล่นหานะครับก็ราคาหลักพันเช่นกันนะครับ นะตั้งแต่ สองพัน ถึง สามพัน นะครับ นะ ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ นะฮะ ถ้าผ่านซีเกตนะครับ นะ ผ่านการรับรองนะครับ ก็ราคาขึ้นไปถึง ห้าหกพัน บาทนะครับ นะถ้ามีการรับรองนะครับ นะ จึงมาแนะนำให้พี่น้องนักสะสมนะครับได้เรียนรู้นะครับได้ได้ทำความเข้าใจนะครับ ก่อนเก็บสะสมนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับ นะปกติธรรมดาเราจะเห็นกันแบบมีไส้ในนะครับ นะมีไส้ในทองเหลืองนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาท นะฮะเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนา ที่ไม่มีไส้ในเป็นเหรียญเนื้อเดียวนะครับเป็นเหรียญเนื้อเดียวนะครับ นะฮะ เป็นที่นิยมเล่นหากันเช่นกันนะครับ นะฮะ ราคาเล่นหานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็หลัก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะฮะ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาก็จะแพงกว่านะครับราคาจะแพงกว่านะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่ปีชานะครับคุณพี่สุคนนะครับ คุณพี่พรรษาคุณพี่สมพงษ์นะครับคุณพี่บุญรอดนะคุณมาหลีนะครับ นะ นะคุณพี่อุทิศนะฮะ นะครับ นะและ เอฟ ซี อีกหลายๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ไม่ต้องแปลกนะครับ นะไม่ต้องแปลกไม่ต้องตลกนะครับ ดูแค่เพียงปีพศเท่านั้นนะครับ นะดูแค่เพียงปีพศเท่านั้น เหรียญนี้เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะด้านหน้าก็คือเป็นพระบรมประรูปนะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ นะฮะ ด้านซ้ายมือนะฮะบอกตัวหนังสือพระนามพระองค์ท่านนะครับ ด้านขวามือบอกรัชกาลนะครับ นะรัชกาลนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับ นะ ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ นะ ในกลุ่มนักสะสมจะเรียกพระเศียรเล็กนะครับ นะ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ นะ ให้ราคา สองร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ นะเน้นย้ำเลยนะครับ ไม่ต้องแปลก ไม่ต้องตลกนะครับ ดูแค่เพียงปีพศเท่านั้นนะครับ นะดูแค่เพียงปีพศเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับไปพร้อมๆกันปีพศอะไรนะครับ นั่นก็คือนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ นะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระบรม รูปนะฮะพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งเป็นพระเศียรเล็กนะครับ เนื้อโลหะเป็นอลูมิเนียมปอนนะครับสีทองเหลืองนะครับ นะฮะ นะครับ เราให้ราคานะครับตั้งแต่สองร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ นะเราให้ห้าร้อยบาทนะครับเราให้ห้าร้อยบาทนะครับ นะ นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับคือเนื้อทองเหลืองนะครับคือเนื้อทองเหลืองนะครับสำหรับเนื้อทองแดงนั้นนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ นะ เนื้อทองแดงนั้นยังไม่มีราคานะครับ เราประกาศรับซื้อเนื้อทองเหลืองอย่างเดียวนะครับ ที่มีปีพศ เป็นปีพศห้าสิบสองนะครับห้าสิบสองนะครับ นะฮะ นะครับ คงเข้าใจกันนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่นะครับ ทางสตูลทางนครศรีธรรมราชทางสุราษฎร์ธานีนะครับ ระยองจันทร์ตราดนะครับ นะเพชรบูรณ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับ นะโคราชร้อยเอ็ดนะฮะกาฬสินธุ์นะครับบุรีรัมย์นะ นะครับและอีกหลายจังหวัดนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับไม่เจ็บไม่จน นะทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ